สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับ วันนี้บ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็ ฝนช่วงนี้ค่อนข้างเป็นใจนะครับ ตกต้องตามฤดูกาล <laughs> ก็ ดินก็ได้ความอุดมสมบูรณ์ครับ วันนี้ผมสั่งต้นไม้จากทางอินเทอร์เน็ตนะครับเขาส่งผ่านเคอรี่ กล่องหนึ่งค่อนข้างหนักพอสมควรครับเป็นต้นกุงหรือว่ายางพวง และก็ต้นพยอมอย่างละ20ต้นนะครับ นี่ที่อยู่ในกล่องนี้เยอะๆเนี่ยก็คือต้นพยอมนะครับ ส่วนที่อยู่ในกล่องตรงนี้คือต้นกุงนะครับหรือว่ายางพวง นะครับ อันนี้ก็ ยางพวงหรือว่าต้นกุงนั่นเองครับ ต้นพยอมไซส์ค่อนข้างโตนะครับ ไซส์ค่อนข้างโต นะครับ ต้นพยอมอันนี้ต้นละ20บาทนะครับต้นละ20บาท ก็ ถือว่าน่าปลูกครับเป็นขนาด พอเหมาะเลยนะครับขนาดพอเหมาะ ครับส่วนดูต้นกุงเดี๋ยวผมจะ หยิบมาสักต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็คือต้นกุงนะครับต้นกุง ครับ ต้นละ20บาทเหมือนกัน ขนาดใบใหญ่สวยเลยนะครับสวยก็การขนส่งผ่านเคอรี่ที่อยู่ในกล่องกระดาษ นะครับ ค่อนข้างจะ อาจจะโดนเขย่าบ้างนะครับด้วยอุณหภูมิที่สูงก็อาจจะมีใบที่แบบอาจจะ ช้ำได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วผมก็คิดว่าผมรับได้ครับ รับได้อยู่ครับ เนี่ยนะครับ ใบขนาดของใบ อาจจะมีเหี่ยวบ้างนะครับมีเหี่ยวบ้างครับ ต้นกุงผมก็กะว่าจะ เป็นไม้ สกุลที่แบบมีเห็ดป่านะครับสกุลที่มีเห็ดป่า กะว่าจะเอามาปลูกพวกเห็ด ละโงก เห็ดไข่พวกเหล่านี้นะครับ เห็ดป่าทั่วๆไปที่เติบโตได้ดีในพืชตระกูล สกุลยางที่มันเป็นพวก เต็งรังกุงพวกเหล่านี้นะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้เนี่ย 30-40 ปีครับถึงจะได้ใช้ประโยชน์เพราะนั้น เอาแบบระบบนิเวศแล้วก็ ปลูกในระยะสั้นนี้ก่อนนะครับ ต้นกุงเนี่ย ปีแรกนะครับระยะปีแรก2ปีแรกจำเป็นต้องใช้ร่มเงานะครับจำเป็นต้องได้ร่มเงา จำเป็นต้องได้ร่มเงา เพราะฉะนั้นผมก็จะปลูกป่า เนี่ยครับ เมื่อวานวันก่อนเนี่ยยังปลูกแซมไม่หมดนะครับ ปลูกแซมไม่หมดผมก็จะปลูกต่อนะครับโซนนี้ไป ครับ ให้มันได้อันนี้สักนิดนึง นะครับมี เป็นไม้เบญจพรรณนั่นแหละนะครับเป็นไม้เบญจพรรณ ครับ เป็นไม้ที่หลากหลายพื้นที่ก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับพื้นที่ประมาณงานหนึ่ง แต่ว่าพวกต้นกุงต้นรังที่ผมปลูกต้นสะแบง ก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับถามว่าหนาแน่นไหม ก็หนาแน่นอยู่ถ้ามองสภาพป่านะครับแต่ของผมมองว่า ก็ อีกยาวไกลนะครับที่ขนาดต้นไม้พวกเหล่านี้มันจะโตนะครับเพราะฉะนั้น ระยะหนึ่งเราก็ต้องตัดมันบ้างอยู่แล้วนะครับระยะหนึ่งก็ต้องตัดมันบ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้มันคัดเลือกสายพันธุ์ไปโดยธรรมชาติ นะครับคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติ อีกส่วนหนึ่งก็จะ เนี่ยครับ ในป่าผักหวานที่ผมปลูกแล้ว มันร่มเงาและส่วนใหญ่ก็อาจจะมีต้นกุงบ้างนะครับ ปะปนกันไป ต้นกุงยางนานี่ไม่ค่อยโตครับ อันนี้ยางนา คือมันร่มจัดนะครับพูดง่ายๆเห็นไหมฮะขนาดแดดจะจัดนะครับ หญ้าแทบไม่เกิดนะครับแต่ว่าผมว่าระยะแรกต้นกุงน่าจะชอบนะครับ ผมก็จะปลูกต้นกุงในส่วนนี้ด้วยเอาสักแบ่งสัก 3-4 ต้นนะครับแถวๆนี้ 4-5 ต้น ในป่าตรงนี้อีกก็จะเป็นพวกพยอมกุงนะครับ ก็ปนๆกันไปเสริมๆกันไปครับเสริมๆกันไป กะว่าความสำเร็จของการปลูกต้นไม้สัก 50% นี่ผมก็โอเค happy ละนะครับ เห็น ความหลากหลายทางชีวภาพมีเห็ดมีอะไร เกิดขึ้นเห็ดป่าเกิดขึ้นละแวกบ้านนี่ผมก็ ค่อนข้างจะ พอใจครับพอใจ ส่วนที่เหลือก็เป็นนาข้าว <laughs> เป็นสระ นะครับปล่อยปลา แบบสวยงามบ้างนะครับปลาบริโภคบ้าง ครับ อันนี้กลับมาดูครับต้นพยอมเนี่ยผมซื้อมาจากชวีวันพันไม้ในอินเทอร์เน็ตนะครับชวีวันพันไม้ การขนส่งผ่านเคอรี่นะครับ คือประหยัดแต่ต้องแลกมาด้วยสภาพบางต้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็ ถือว่าต้นไม้ โดยรวมนะครับ ต้นไม่ได้เสียหายนะครับเราก็เอามาดูแลต่อครับ สังเกตต้นกุงนะครับอย่างเช่นต้นเนี้ย ต้นนี้ผมว่าถ้าจะเอาลงดินเนี่ย ถ้าจะเอาลงดินนี่ต้องแบบ ประมาณสัก2 ปีนะครับ แต่อยู่ในถุงกับลงดินมันก็ต่างกันนะครับขนาดเท่ากันก็จริงแต่ว่าความสมบูรณ์เรื่องของรากลำต้นมันก็ สะสมอาหารได้ดีต่างกันส่วนอยู่ในถุงก็ อาจจะมีปุ๋ยเคมีบ้างนะครับการเร่งเพื่อขนาดก็ วัตถุประสงค์ทางการค้าเลยครับ เพราะนั้น เราก็ เอาแบบ เลือกไซส์สวยๆ แล้วก็มาปลูกลงดินนะครับ ต้นกุง ถ้าใครสนใจปลูกก็ลอง search ดูนะครับ ฉวีวรรณพันไม้ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ฉวีวรรณพันไม้ เดี๋ยวนี้เนี่ยมัน ต้นกุงเนี่ยที่เพาะสองแหล่งใหญ่ๆในบ้านเราตอนนี้ก็จะมีที่ ค้อวังยโสธร ค้อวังยโสธรแล้วก็ที่หนึ่งแถวแถว ถ้าไม่ปาจีนก็แถวแถวฉะเชิงเทราแถวนี้แหละนะครับสวนไม้ อันนี้ผมซื้อมาต้นละ20 บาทนะครับต้นละ20 บาท ก็ การห่อมาก็ ถือว่า ดูดีนะครับแกะแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะครับแกะแล้วก็ลงปลูกได้เลย วันนี้ก็คงจะ ปลูกนะครับ ปลูก ในแปลงที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ ครับ ปลูกแล้วก็ ตัดหญ้า <laughs> หวังว่าน่าจะรอดหน้าฝนนะครับสำหรับต้นกุงหรือว่ายางพลวงและก็ต้นพยอม ฮะ เดี๋ยวปลูกเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ